โอ้
ไต่สองจักปีก่อน
อันในถามเนี่ยไปเรียนวิชาสมพัดลม
ยี่สิบกว่าปีค่ะ
โอ้
อัน
มาแต่ไส
ประเทศนี้สิสอบไปเรียนวิชาสมพลมมาแต่ใส่
เฮ็ดเองคิดเองก็บ่ได้เว้าเล่นค่ะซ้อมแล้วอีนี้มื้อนี้ไปซ้อมข้าวนี่ก็ติดเบิดทุกเครื่องเลยค่ะ
อย่าว่า คิดเองอันนี้เองเลย
เอ๊ะหลัง
แม่นจะ
บ่
เวทีเรามีพัดลมใครพังไหม
สังคมคิดเจ้าของเองกันนี่อู้ยอมอีหลีค่ะ
พัดลมห่างมีบ่เนาะ
มีพัดลมในห้าง
ว่าข่อยตัดสายไป
แม่นอีหลีค่ะนอกจากมันมอเตอร์บ่ใหม่ค่ะ
บอกบอกบอกผู้จัดการเพื่อนเนี่ยอันค่าสอบพัดลมหนึ่งจักบาท
จักบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะเครื่องละร้อยสอมบ่ติดบ่เงินอีหลีค่ะว่าความจริงค่ะ
เอาจะว่า เอาอัน
หมายถึงว่าต้องติด
จ้ะ
รับประกันพร้อมแม่นบ่
รับประกันสองเดือนคันเดือนที่สามเพ่มาเอาถิ่มเลยค่ะ
เดือน
อยู่ได้สำนัน
อยู่อยู่ในซ้ำนั่น
แมน
ขอขอทุบพัดลมให้มันห่างคนดอกสัน
มันก็ก็กินเจมีมันจะก็ตาสายตรงไหนไรเมียเมื่อหน้าก็มีค่ะ
อย่าว่า โอ้
ตัวจริงนี่มันเป็นตัวปลอมแล้วค่ะ จ้ากับว่าเป็นหยังก็จะมีมือหึงมาว่าหยังเนาะค่ะ แม่จะว่ามีคนแล้วมีคนอ่อนแอเลยค่ะคนแข็งแรงก็จะมีค่ะ
อัน คนอีหยังคือสวยเถอะเนาะ
คนไทยจ้ะ
เพราะอันนั้นแม่ไปซื้อแตงซื้ออะไรมาหน่อยเป็นยัง
ไปซื้อแตงอีหยังก่อคือว่าได้ยินข่าวว่าอีหยังก่ออันบ่บ่มีผัวอันนั้น
อยู่ภาคใต้ตะกอนไปเล่นน้ำหมู่บ้านเขาว่าอีเมียงเอ้ยมึงมุ้ยผัวแล้วมึงลู่ตันเด้อลู่ตันอีหยังเนาะคำมาจากของไปตลาดนัดไปซื้อบักเขือย่อก็มันกล้วยมาจ่ายมัน
เออ
ซื้อมาอย่ามาดิ
อย่าลู่ตันมาเห็นจำคืนนี่ค่ะ
เฮ็ดจังไหน
เฮ็ดจังไดบ่นี่
แบบไปก็ผัวเลย
หักหักข้าบ่บ่นี่
อากาอยู่กับ
โอ้ อันไหนหักข้าบักเขือหรือกล้วย
เดี๋ยว
คนกล้วยจะมันอากาค่ะ
เดี๋ยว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  แม่นแม่นเว้าความจริงคือแต่งเรื่องขึ้นมานี่
โอ้เรื่องจริงค่ะจะเราลงติ๊กตอกบ่อายก็เราเรื่องจริงอีหลี
นั่น
บ่
ค่ะไปไล่สดก็เว่าออกมาเบิดเลยก็บ่อายผู้ใดว่าเรื่องจริงเบิดเลยค่ะ
ว่าออกมาเบิดเลย เออ ป้า
นั่งข้างกันนี่เบิ้งบ่ออกเลย
นั่งข้างกันมึงบ่ออกผู้ใดเป็นเจวิ่งผู้ใดเป็น อ่ะพ่วง
เจพ่วงเจมีตรงจำล่มใดเด้อค่ะ
นั่งเอาจากเพลงบ่มื้อนี่เอาจากเพลงบ่
อันนี้ซ้อมยังได้
เรื่องอย่างเนาะ
เอาจากเพลงเซ็กซ่าบ่เซ็กซ่าจากเพลงบ่มื้อนี่
ได้อยู่ค่ะ
นั่น
เอา
จะเป็นซิมดนตรีก็เรียกเองจะมีกลองได้อีหลี
เจเจสักทอนกันหน่อย
จักทอนไหนแหน่
อยู่ค่ะ
วันที่บอกไม่อายไหมหากบอกไม่อายไหม
หากบ่มีไอ้ในให้ศิลปินเพิ่นฟังนี่
เห็นมันมีเสียงดนตรี
เอา
เอาไปเลยเฮ้ย
เอาเอาเสียงดนตรี
มันมีเสียงดนตรีจะมีจะลองบ่ได้
โอ้ย
โอ้
เปิดดนตรีดนตรีโทรศัพท์นะ
โอ้บ่คาราโอเกะเนาะ
เอพร
จ้า
คาราโอเกะคาราโอเกะ
ไปเอาไอ้เอพร ลำโพง
โอ้เดี๋ยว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 
เดี๋ยวรอแป๊บ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
จ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนที่ยืนถ่าย
โอ้
รู้จักคนบ่นี่
คลิปอยู่นี่ มีเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เบิ่งก่อนนะพูด
ส่วนมากจะไม่มองดูผู้ชายทุกคนค่ะ
บ่ ใช่แพ้บ่
แค่จ้า
บ่โอ
ผู้ใดร้อกว่ากันนี่ยืนอยู่นี่
ผู้ใดรอกัน
เนี่ยไหนเนี่ย
มาผู้ใด
มาผู้ใด
คนไหน
เอาก็หัวเอากันถ้าให้เจมิ้งเลือกเป็นแฟนจะเอาคนไหน
ได้เอาคนนี้
เนี่ยดิ เอาเขากับวินเทจเนาะข่อยก็เป็นบ้านๆเนาะ
โอ้มากแบบ
ชอบอะไรในตัวเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
ชอบอะไรในตัวเขา
เป็นอย่างคือมา
เหมือนคนขยันนี่
ผมผมเพิ่นเป็นอย่างคือหญิงครับเนี่ย
ก็ยังเป็นกระเทย
เป็นผู้ชายแหละก็เป็นกระเทยเหรอฮะ
เดี๋ยวเจอกันเจอกันเจอกันกับเจมิ่งขึ้นกับทีมงานตลก
จ้ะ
อ่าซานเล้าบันเทิงศิลป์วันที่
วันที่สี่จ้ะที่สี่ธันวาคมค่ะ
เอออยู่อำเภอไหน
เนี่ยพูดตาย
อำเภอสำโรง
อำเภอสำโรง
สำโรง
เอออยู่อยู่อุบลเนาะ
จ้ะ
อุบลจังหวัดอะไร
จังหวัดอุบล
เราบ้านขาวดิ
ทำไมเจมิ่งรู้คะเพราะว่าเจมิ่งเป็นคน
ใช่
แค่วแค่ว
คนไทย
แค่วไปโดนอะไรมาบอก เอฟ ซี หน่อยแค่วไปโดนอะไรมา
ที่มิงสอนออกเองค่ะ
โอ้ทำยังไง
ตอนแรกว่าจะไปหมอถอนไหนประมาณหนึ่งพันกว่าบาทคิดไปกินมาเบิ้งก็หาเสือกมามัดกันนะเสือกมามัดไปนั่นดึงออกโอ้ยไงอยู่ซื่อเนาะบางนั้น
อย่าเป็นเสียเงินเนาะ
เมนอีหลีค่ะหมดเจ็บพ่อมีดค่ะ
อย่าเป็นเสียเงิน
ค่ะที่ก็ยิ้มโมออกลงติ๊กตอกหมู่บ้านก็ว่าทำไมไม่ยิ้มไม่ยิ้มมันเป็นอะไรประดาก็อีกคุณค่ะแต่จริงฟันจะมีหมองามมันห่างกันก็เลยบอกกล้ายิ้มค่ะ
น้องบิ๊กกี้นี่รู้จักบ่
นั่น
เคยเห็นบ่
เคยเห็นบ่นั่น
เขาคือเบิ่งบ่ออกวันนี้ผู้ใดเจ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นเป็นผู้ชายคือผู้หญิง
คือผู้หญิงนี่
เพิ่นฮู้ดินี่
ยิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ
เอามานั่งเทียบกันนี่คือเมียกับลูก เออเอาแต่งหน้าเขาไปคือเมียกับลูกแต่ว่าแม่ลูกอีหลี
ว่าท่านไหนเลี้ยวอยู่ด้วยค่ะ
เขาคือคือกันเถอะ
อันมาแต่ใสค่ะ
มาจะรอยเอ็ดนี่ค่ะ
เอาเจมิ่งเป็นคนร้อยเอ็ดเหรอคะ
แอน
บอกกับ
ร้อยเอ็ดอยู่จังหวัดอะไรบอกเขาหน่อยร้อยเอ็ดจังหวัดอะไร
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดอะไรโทรศัพท์เครื่อง
สุดผู้ใดเอาให้ค่ะมันคือขนมสั้น
มีเอฟซีส่งมาให้
บัดนี้สุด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 กับใส่จังสีเลยบ่สุด
ค่ะ แมนค่ะก็บ่ใส่แบบเต็มตั้มมั่งบ่ได้ค่ะไปดำหน้าลกกะก็ใส่สุดแบบนี้ค่ะ
ว้า
ทีนี้ก็ว่าเอกลักษณ์
มันบ่มีแห้งบ่
บัดนี้เนี่ย
ค่ะ
ลูกคือบอกว่าน้ำลูก
ลุงบ่อยากมากค่ะก็บอกมันเดือดร้อนน้ำป่าน้ำหยังคนอยู่ค่ะ
เออลูกได้จะคนล่ะ
สองคนผู้หญิงผู้ชาย
อันผู้อยู่ในท้องเลย
ผู้ที่สาม
อันนี้ก็มีลูกบ่คะนี่
แมนค่ะ
ผู้ใดล่ะพอมัน
พอเสียชีวิตแล้วค่ะ
ลูกคนอย่างคือมีสี่เต่า
เอา sample เดี๋ยววันนี้
sample
นี่ sample ก่อนเดี๋ยววันที่สี่เรารับชมแบบเต็มระบบ
ให้ sample ได้มือนี่
เจมิ่งเป็นคนอารมณ์ดีเนาะค่ะเนาะ
แมนค่ะที่คนติดตามเจมิ่งเพราะว่าเจมิ่งอารมณ์ดีแบบนี้แหละค่ะ
ดีใจบ่ค่ะคนมักเจมิ่งเจมิ่ง
ดีใจจ้ะ
รู้สึกจังได
กระนำมันก็เป็นไก่เป็นควยไม่เห็นเจมิ่งอยู่หัวไปไม่เศร้าไข่เลยจ้ะ
ที่นี่
ยารักษาโรคตัวนี้
เอ้ยอีหลีอ่ะคอยเป็นขี้มูกตอนนี้คอยบ่มีขี้มูกเลย คำลำลือ
อีห่าหมอน สมคำลำลือตัว
เบิ่งเจเบิ่งจังนึงเจมิงคือสาวเวียดนามเนาะ
เม่นบอก
เอาบอกภาษาเวียดนาม
บ่แม่นมีเสียเวียดนามอยู่บ่เนี่ย
ผู้ว้าว
บ่ฮู้ว่า
ลองลองจักหน่อยเลย
เอาบอกภาษาเวียดนามนะเบิ่งใน
โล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 
ไปเอา
เออนี่นี่
ไปเอาเอง เอาเองโทรศัพท์ เอาของเจ้าแซม
เจมิงสิมาไล่สนน้ำเฮามันบ่ค่ะ
วันนี้วันนี้มาเล่นด้วยมา sample
มา sample
วันที่สี่มาเต็มโลกแมน
โอ้
เอาเอาเพลงยังครับ
จากบรรณาด้วยรัก
เจมิงจะผลงานเพลงให้ฟัง
จ้ะ
จากบ้านนาด้วยรักของผู้ใดค่ะ
ไทยระไทย
ตายอรไทยเจมิงเจมิงนี่มากตายอรไทยบ่ค่ะ
จ้ะ
โทรหาในเด้อแม่นบ่นี่หลายๆเพลง
ไปด้วยกัน
ไปอันไปเครื่องบินนี่ไปผู้ใดไปส่งไปเครื่องบินนี่
ก็ทีมจ้างจะมีไปรีวิวเขากันซื้อตั๋วให้ค่ะ
เจมิงก็คือผิด
เกิดมาไม่เคยขึ้นยังเถื่อ
รู้สึกยังไงครับขึ้นเครื่องบินครั้งแรก
เป็นจังได๋ค่ะรู้สึกจังได๋ค่ะขึ้นเครื่องบิน
ก็เวียนหัวเนี่ยก็จะมีแนมไปแนมมาโอ๊ยใจเยอะหักเด้อว่ากัน
เชื่อมแล้วก็เนี่ย
เป็นคนอารมณ์ดีเนาะพี่น้องเนาะ
เจมิงนะคะเพิ่นมายามเพิ่นมาเล่นน้ำค่ะ มีแต่คนหู ฝากนะครับวันที่สี่เจอกันอยู่บ้าน
มันสำโรง
บ้านนู่น
นู่นเนี่ยไทยบริการ โอ้แมนอยู่บ้าน
เอมออนไปบอกขอเวลาสิบนาทีป่ะ
ดนตรีนี่นะ
จ้ะ
ไอพี่ติ๊กหน้านี่ก็พี่เบียร์
เอมออนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบรีบไปบอก
สวัสดีครับ
ของดใช้เสียงก่อนสิบนาที
ไม่ได้ยินนะมีเสียง
เปิดแล้วบ่เจ๊
เจ
มิงคนเดิม
เปิดไปเปิดแล้วบ่
เจมิงคนไป
เอาเบ็ดเบิร์ด
โอ้โห
เอาเอาสายสายเตยสายชาร์จเอามาเสียบ
เสียง
มีเสียงนี่
มันแบตเบิร์ดอยู่แป๊บนึง โอ้ยพี่น้องบัดนี้แยกเสียงมาแบตเบิร์ดบัดนี้
ตาย ยังอีกแล้ว
เอาฟังไงแต่พวกนี้เตือ
พ่อคนสวยคนงามเนาะพี่น้อง
ผมอยากไป แต่ว่าเดี๋ยวเช็คทราบ
มื้อนี้เจมิงแว่มาให้กำลังใจ สร้างเราบันเทิงศิลป์กับพี่น้อง
เป็นอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
มาลองเพลงให้กำลังใจ นะ แว่แว่มาหานี่หมายถึงว่าแว่ แม่นบ่ค่ะเจมิง
แมนค่ะ
แว่นี่ว่าแว่แม่นบ่ค่ะ
เสียงกัน
เปิดไม่หรอปะเช็คเช็ค
เปิดมันไม่เปิดเป็นเนี่ย
โอ้เจมิงนี่คนมักไม่เนาะบ่ญาติไม่เลย โลโลโลหนึ่งสองสามเอาดังแล้วค่ะดังแล้วค่ะ
ไม่ไม่นี่คืออย่าง
ไม่คืออย่างไรเจ
ไม่คืออย่าง
ว่าคืออะไรมันอร่อย
เอาลูกลูก
ลูก
เสียงมันออกเสียง
เสียงจะออกมาได้ กระเป๋าไพ่ขางก็คือเถอะ
โอ้บรรณาคนตาย โชคไม่ช่ วยบรรณาถึงคราระทม เอ็นมองเบิ่งฟ้าเมฆคนลาไล่ตามคลื่นลม หมู่เฮาถึงคราวสันสมเข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง
นางเอกไม่ซะเราพี่น้อง
จากบ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ
เพิ่นมาออดิชั่นปะค่ะ
เร่ร่อนไปในฐานะของคนขายแรง และปืนส่งไปซ่อมแรงใจสู้ความแห้งแล้งอยู่เมืองจะน้ำใจแห้งอ่อนระเองก็ทนเรื่อยมา โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ละน้อง
เจ๊มิ้งยิ้มหน่อยค่ะ
โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสู่พี่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าจะโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวกอไผ่เอ็นไว้โอใจคิดถึงบ้านนา
ประกาศเนี่ยวันที่สี่พอกันบ้านโนนงามบ้านโนนงาม
วันที่สี่เจอกันที่บ้านโนนงามนะคะ
อำเภอสำโรงนะคะ
อำเภอสำโรงค่ะ
พบกับเจมิ่งตัวเป็นๆเลย
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ละน้อง โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสู่พี่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าจะโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวกอไผ่เอ็นไว้โอใจ คิดถึงบ้าน
เต้นให้เบิ่งแน่เต้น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 เป็นบ้างค่ะ
ของมันกันจะมีกระเต้น
กระเป๋ากระเป๋ามาคือเด็กกระเป๋าไม่ห่าง
โป๊กไปอย่าต้องแนบเบิ้ง
หาเมื่อไหร่ได้บ่
ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด นะครับ
อันมือนี่สอมพัดลมนั่นบอกค่ะ
มันซ้อมเล่นๆประมาณเจ็ดไปร้อยบาทแล้วค่ะ
ซ้อมเล่นเจ็ดแปดร้อยบาท
แมนค่ะก็ไม่ตั้งใจบัดมือนี่สองพันค่ะ
โอ้ แสดงว่าอุปกรณ์ซ่อมพัดลมอามาตั้มตลอด
แมนค่ะ
นี่เด้อยู่ในกระเป๋านี่เด้อุปกรณ์
อ่าน
ไปแล้ว
อันซ่อมเครื่องละจักบาทค่ะพัดลม
หนึ่งร้อยบาทสมบัติติดบ่เงินค่ะ
เครื่องละหนึ่งร้อยบาทซ่อมบ่ติดว่าเอาเงินเมื่อนี้ซ่อมเล่นเจ็ดแปดร้อยแสดงว่าเจ็ดแปดตัวแล้ว
แมนค่ะ
รับประกันพร้อม
รับประกันแบบไหนค่ะ
รับประกันสองเดือนค่ะเดือนที่สามพี่มาเอาถิ่มลงน้ำเลยค่ะ
ซ่อมไปแล้ว อันนั้นอันซ่อมได้แต่พัดลมบ่ค่ะซ่อมใจได้บ่ค่ะ
สมใจบ่ได้คือมันได้ยันคนมาสมบัติบ้านค่ะ
การซ่อมบ่ไหวตี
แมน
คุณอันอันคุณพี่สวัสดีเด้อ อันนี่บอกเข้าว่าเกมิ่งเกมิ่งว่านั่น
ค่ะ
อันขออนุญาตเอาตัวออกเนี่ยเด้อ อัน มามามาอัน มาล่ำบ่มาสมัครหัวหน้าบูธบ่นี่คือมาหยัง
สมัครนางเอกบ่
เจ้ามาสมัครนางเอกตีพี่
แมน
เจ้าล่ำได้บ่ขอสิเป็นอันอันขอสิไปส่งสารให้เพิ่นให้เจ้าเจ้าล่ำได้บ่ล่ำขึ้นจักก่อนเบิ่งกันน่ะพี่
รับมาเป็นค่ะ
นี่สิมาสมัครอันบ่ล่ำจะได้ยังสิสมัครบ่อันล่ำบ่เป็น
ลองจะเพลงก็เต้น
โอ้เออเออสันเต้นเจ้าสิได้เต้นสายหนาอยู่
ค่ะ
ไอ้เป็นหัวหน้าแดน
จะเป็นหัวหน้าแดนเนาะใหญ่เนาะ
ค่ะ
โอ้ยเลิศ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 ครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ วันที่สี่เจอกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
เจอกันค่ะ
บนเวทีถ่ายรูปเป็นเกียรติเลยนะ
ไป
เดี๋ยวถ่ายรูปไปขึ้นประเดิม
อ่าโอ๊ต
พัดออกงานเลยสิ
โอ๊ตแต่ละไม่อันนั้นอยู่แต่ละ
โอ้ยคนไหนมาอย่างเนาะมาถึงพี่น้อง
ไปบนเวทีพี่น้อง <laughs> เซ็กเศร้าให้บ่นี่ นางเอกเซ็กเศร้าด้วยนี่นางเอกเซ็กเศร้าด้วยนี่
เวทีใหญ่กว่า
จ้ะ ฉันไม่ได้ร้องเพลงเลยค่ะฉันโชว์ตัวถูก
แอน
กับประกาศที่เขาจะไม่มีมาโชว์ตัว
ให้พิธีกรส่งประกาศก่อนนี่นี่น้องพิธีกรคนนี้
ครับ
มาพี่น้องว่าหอดวิธีสั้นเราเลย
มาเหยียบเวทีซานเล้าแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นเกียรติหลายมื้อนี้ดารามาเที่ยว
ดารา ดีอกดีใจประทับใจ อันมีพัดลมห่างบ่ค่ะอยู่ไสอันผู้จัดการ
ขนาด สวัสดีครับ
ไอ้อุปกรณ์เครื่องเสียงซ่อมได้บ่
ได้นะคะ วันนี้
มักบ่ เอาคนไหนผู้เบา เอาคนไหนการต้มเอาบ่นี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 ่ โสดโสดโสดเบ้าดำ
บ้าดำบ้าดำบ้าด
เบ้าดำนี่ ยังโสด
เอาถ่ายรูปไหมถ่ายรูปขอถ่ายรูป
ร้องเพลงบ่
แฟนยังไม่
อุ้ยบ่ท่านไหนท่า
คือว่าได้ตีว่าได้ง่ายเดี๋ยวก็
ไอ้ไปน้ำนี่ นี่นี่หนูขอเซลฟี่หน่อย
แสดง
เอามันนั่งไทยให้แม่
ยืนอยู่ได้ดินอนนอนยืน
ไม่ยัง
เจ๊มา
ไฟมันจะเข้าไฟมันจะ
โอ้ยเบิ่งหน้านี่เนาะ
กันได้เพียงแต่ว่า ว่าทักว่าไทยไอ้ดิ
สาม โตต้อง
เอาเนี่ยเขาคล้ายคู่กันก่อน
โตต้อง
หนึ่งสองสาม
เหมือนไม่ได้
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
หนึ่งสองสามสี่
พี่กี้เข้าไปพี่กี้
หน้าก็เป็นกิริกิ หน้าแดงบ่แล้ว
โอ้ย บอก
แต่งหน้าบ่แล้วแล้วดารามาอยู่บนเวทีซานเล้า อือ นี่เกมิ่งโตเป็นเป็นสดสดยิ้มนะเกมิ่งยิ้มยิ้ม
หันมาพี่นี่
หันมาพี่นี่เอ้ย
แต่ตะบอดเนาะพี่น้อง
กล้องนี้เด้อกล้องนี้เด้อ
ร้องเพลงบ่ดิ เป็นมาซื่อๆบ่
หนึ่งสองสาม
เครื่องเป่าครับเครื่องเป่าเครื่องเป่า
โอเคนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องหน้าเวทีกับเต็มแล้วนะครับ วันนี้มีไลฟ์สดนะครับทุกคนครับ
โอเคครับรับเรียนครับ
วันนี้เจมิงมาเยี่ยมยามครับเพิ่นมาเลาะมันมาลอยเอ็ดเพิ่นก็เลยแวะเข้ามา
ใส่กระบะใส่กระบะ
นะครับ แต่ว่าเจอกัน
เปิดเพลง
เจอกันวันที่สี่นะครับ พี่น้องครับวันที่สี่ธันวานะครับ
เปิดเพลงเด็ดเด็ด
ครับ
เจอกันแน่นอนวันที่สี่นะครับพี่น้องครับกับเจมิงนะครับที่ อันอำเภอสำโรงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่าเจมิงเป็นคนอุบลนะครับพี่น้อง
นี่นะจะเป็นคนเตือนแก
เจมิ่งโทษนะคะอย่าให้
เอาใส่ไรเอาใส่ไร
ระวังเล็บขูดเด้อ
เออดึงดึงดึง เออใส่นั่นนี่ละ
แล้ว เอาลองลองเต้นเบิ่งในบัดนี้เจ๊
เออ
เอาเปิดเพลงเปิดเพลง
แต่แต่แต่
ม้วนม้วนม้วนเฮ็ดจังซี่
โอ้ตายเดียว
ใจอินเดียอีกก่อน
เอามาคือคาบาเล่เถอะเนาะนางเอกคาบาเล่
เออพายมือดู
เอาเฮ็ดแน่เฮ็ดแน่เออเออ แตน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  แตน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  แตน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  น้อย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 
ขอบคุณครับ
หางจับเจ้าบัวพัน
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
สุดยอดสุดยอดหลากหลายความสามารถ
เดี๋ยวให้เจมิงปิดคลิปให้เดี๋ยวให้เจมิงปิดคลิปให้ ฝากแน่พี่น้องฝากเจมิงแน่ติดตามทางช่องไหน
ติดตามจี
ติดตามเจมิงอ่ะช่องไหน
นี่ เฟซค่ะ
เออค่ะ
เจมิงสั่งซ่อมพัดลมค่ะคนติดตามประมาณหนึ่งแสนกว่าหมื่นค่ะ
ทาง
อีหลีค่ะนี่เฟซ
อันนี้ทาง เฟซบุ๊ก ทาง TikTok เดี๋ยวบัดนี้
TikTok ประมาณสามแสนกว่าค่ะแต่มันเป็นอังกฤษกระเดียววันนี้ขึ้นซื้ออยู่ค่ะเพราะว่าโทรศัพท์เจมิงไอโฟนค่ะ ประมาณสี่ห้าวันมันจะขึ้นซื้อว่าเจมิงสั่งสายเดียวจ้ะ
เรียนเรียนเป็นไปโทรศัพท์ไอโฟน
เล่นแล้วค่ะเจมิงเล่นประมาณสิบกว่ามือแล้วค่ะ
อันเพื่อนเอาไอ้วินเพื่อน
ที่มีวินแล้วส่งให้แม่นอีหลีกันนี่ค่ะ
ไอ้วินเพื่อนส่ง
ไหนโทรศัพท์โทรศัพท์ใหม่
แล้วส่งหลายอย่าง
โอ้ไอวินวิลเลียมน่ะ
เออนี่พูดอ่ะ
อันที่ถามเขาว่าจะให้ซ่อมพัดลมให้ไหม
แต่นี่ละกัน
อ่า โอ้นี่เปลี่ยนเพิ่งได้ทาง TikTok เดี๋ยวแบบนี้บอเจมิง
ติ๊กต็อกก็มีกัน
สุด
เบิ่งก็ TikTok ก็เบิ่ง
บ่นี่มา
ต้องเบิ่งเขาติดตามประมาณสามแสนกว่ากัน นี่นี่เจมิงนี่นี่เบิ่งเขามีภาพแม่น
คือว่าเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทยเนี่ยให้พี่น้องหาง่ายเนี่ย
ภาษาไทยนะนะมันเป็นไอ
โอ้โอ้อันนี้คน
ตัวเงินให้ลูกมากเมื่อวาน
อ่า
ถ่ายเองบ่อันเวลาไป
ถ่ายเองเจ้าของเฮ็ดแบบนี้
มาซานเราได้ถ่ายหรือยังนี่
ไปขึ้นเครื่องบินนะกัน
ไทย
ถ่ายเบิ่งในซานเรานี่
ไทยสั้นเราให้แน่
มาเยี่ยมเวทีหมอลำซานเรา
เออ ไลฟ์สดไลฟ์สดเจมิง
โอ้
วันนี้เจมิงไลฟ์วันนี้เจมิงอยู่ที่หลังเวทีซันแล้ว
เวทีเดี๋ยววันที่สี่เราจะแบบเต็มรูปแบบ ดีดีแต่งนั่งเอกออกมาหาเลยนั่นแม่นบ่นั่นจริง
เอ้า อันลูกสาวมาหานั่น เอาเป็นคนที่ใหม่ คือกันเนาะเมียกับลูกบ่นี่ สวัสดีครับพี่น้องมื่อนี้อยู่กับเจมิงค่ะเจมิงสวยจังเลยเป็นคนที่ไหนคะเป็นคนอะไรคะ
คนอุบลราชธานีค่ะ
เอามาเป็นคนไทยมาแม่ติ บ้านพี่น้องตัวเป็นเสียงเป็นตัวจริงเสียงจริงอันนี้เจมิงตัวสดๆไหมคะนี่
ใช่ค่ะไม่ใช่ตัวปลอมนะคะ
พี่น้องเล่นเสียว่าเขาเห็นตัวปลอมพี่น้องค่ะโอ้ยมาค่ะเอา เอาหนาเขาก็ได้ไปจืดไปแล้วเนาะ วันนี้วันนี้แก้มแก้มเจมิงนี่แก้มเจมิงนี่เฮียออกแล้วได้ค่ะนี่ ก็บ่เหี่ยออกดิเข็มก็นี่
ไปซ่อมพัดลมมาหลายแล้วมื้อนี้ได้เจ็ดแปดตัวแล้วว่าสั่นแม่นบ่ค่ะเจมิง
แม่นค่ะ
โอ้ยอารมณ์ดี
สุดแม่เนาะ
อารมณ์ดี
มันเป็นขนมชั้น
สุขภาพแข็งแรงนะคะเจมิงค่ะโอ้ยสร้างเสียงหัวเราะให้พี่น้องพนักงานม่วนคักประทับใจ เออ จากเศร้าๆก็เลยม่วนไปเลยเห็นเจมิง
แม่นี่ขนาดเขาเป็นไข่เป็นป่วยยังหายไข่หายป่วยค่ะ
เดี๋ยวขอถามอีกเรื่องหนึงนะคะเห็นเจมิงไปออกรายการกับพี่เอแค่อันเรื่องบักแตงกับบักอันเกลือเง่านี่ไหมคะมันเป็นเครื่อง
แม่ค่ะจะมีเรื่องจริงค่ะจะมีบ่ได้กี่ตัวค่ะ
เจมิงมีแห้งบ่ค่ะ ไปสงสัย
ยันลูกตันใกล้ลองเหตุบังค่ะ
อยากทดสอบคือยังเจมิงอยู่ไหมคะ
ครับคนนี้เป็นความรู้สึกจังไหน
เอาละมันอยู่ในวัดในบ้านเนาะเจมิงเนาะ
แม่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รับซ่อมพัดลมทั่วประเทศบ่นี่เจมิง
ตัวอยู่ค่ะก็มีเบิดทุกหม่อง
หรือว่าซ่อมแต่อยู่ในอุบลหรือว่าซ่อมแต่อยู่ในบ้านเจ้าของหรือจังได
ซ่อมไปตัวค่ะทั้งหมดไปบ้านนะพวกเครื่องมือไปนั่ก็เอิ้นซ่อมก็ซ่อมไม่ได้อีหลีค่ะ
ดาราเมืองอุบล
ค่ะ
คือว่าสีสร้างบ้านออกแบบ
ว่าจะสร้างอยู่ค่ะช่วงบ่ค่อยว่างบ่ค่อยได้อยู่เฮือนค่ะ
เอง
จากสีทางเอง
แม่นค่ะ
สมปูนแบกปูนเฮ็ดเองเบิด
ค่ะ
เจมิงเฮ็ดหน้า
แม่ให้ลงให้แน่
พอค่ะหน้าขายเบิดแล้วค่ะ
เอาที่ฉันซื้อซื้อซื้อเขาเอา
ซื้อกินกับสอบหนึ่งกินสองเดือนก็บ่เบิดค่ะ
เห็นพุงมาแม่
สามสี่สามสี่เจมิงยิ้มเห็นฟันหน่อย เออนี่ละสามสี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องเจมิงโตจริง
อุ๊ยคืองามเถอะเนาะ
ต้องแขวบ่มีเด้
เขียวบ้องก็งาม
ต้องเป็นคนสวยเด้อันนี้โตจริง อันนี้โตจริงนะครับต้องบ่มีแขว
แม่นอีหลีค่ะจะมีบ่มีอีหลีมึงคนเราสีมาท่าแขวคือเจมิงบ่แม่นบางคนน่ะนี่ก็เจมิงตัวจริงเสียงจริงอีหลีค่ะ
อันคนเลียนแบบเจมิงนี่มักบ่
อีกบ่เดือนเดือน เดือนธันวาคมเจมิงก็จะได้ออกข่าวอีหลีคนจะฮู้ค่ะเจมิงเป็นคนนิสัยแบบใดค่ะแม่นอยู่ค่ะก็ลูกเจมิงขึ้นจังหัวนะ
คนเลียนแบบเจมิงเจมิงรู้สึกจังไดค่ะฮะเจมิงคนแต่งตัวคือเจมิงเฮ็ดคือเจมิงเจมิงรู้สึกจังได
เอ็ดคือแต่ละม้วนสามารถความสามารถบ่เป็นคือเจมิงค่ะ
เอ้า
คนล้มเป็นจะสอบบ่เป็นเจมิงสังเกตเห็นเบิดบ้านเมืองค่ะแม่นอีหลีค่ะ
บ่สู้เจมิง
แม่นค่ะก็ท่องคุณอ่านหนังสือหมู่เจมิงเขาบ่ได้เอาหนังสือมา
เอาสูตรคุณ
ท่องออกมาเลยเลยค่ะ
สูตรคุณแม่หาพันหาหาหยังก่อนหาหมื่น
ห้าหมื่นค่ะ
เอามาดู
ได้ค่ะห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสามหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าหมื่นสี่สองแสนห้าหมื่นห้าสองแสนห้าหมื่นห้าหมื่นหกสามแสนห้าหมื่นเจ็ดสามแสนห้าหมื่นห้าหมื่นแปดสี่แสนห้าหมื่นเก้าสี่แสนห้าหมื่นห้าหมื่นสี่เป็นห้าแสนห้าหมื่นสิบเอ็ดห้าแสนห้าหมื่นห้าหมื่นสิบสองเป็นหกแสน
เออ
คนอหย่างจะมาพิสดารเถอะเนาะ
คนไทยจะต้องตั้งใจ
เฮ้ยพิสดารพิสดาร
เอาได้
เก่งยอมรับอีหลีกับเจมิงสมองสมองอย่างนี้ขับรถมันมีสองรอบเป็นเสยบางทีมันมีมันยิ่งเก่งก็ยิ่งเจมิง
สุดยอดนับถือจริงๆ
แมนอีหลีซื้อรถมาฮัดสองรอบเป็นเสยโอ้ยผีปันหน้าซอยเหลืออีหลีค่ะ
สูตรคุณนี่ท่องในแต่แม่หาหมื่นตีเจมิง
อาแสนห้าล้านก็ได้ค่ะ
ห้าสิบล้านได้บ่
บ่ได้มันยาวเลยยาวเนี่ย
เฮ้ยพิสดารเนาะพิสดารเนาะ
ค่ะ
โคตรเอียงจะมาพิสดาร
เฮ็ดไปเบิดกูแนว โอเคนะครับขอบคุณเจมิ้งนะครับวันนี้มาเยี่ยมยามตามข่าวทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องวันนี้เจมิ้ง วันนี้เจมิ้งเพิ่นมาเล่นร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นก็เลยแวะเข้ามาเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับวันที่สี่ธันวานะครับที่อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว
เอา